สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาคำนวณ หาเลขต้องห้าม2ตัวบนนะครับ ทั้งหมด26งวดนะครับ งวดต่อไปก็จะเป็นงวดที่27นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไป คำนวณกัน นะครับก่อนที่จะไปหาตัวเลขกันนะครับผมก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับวันอังคารที่16มีนาคมนะครับก็ สรุป3ตัวบนกับสรุป2ตัวล่างก็ไม่เข้านะครับก็ต้องขออภัยด้วย ก็ต้องขอบอก เพื่อนๆนะครับว่า งวดต่อไปนะครับผมยังคงที่จะ เอาสูตร นะครับเอาสูตร2ตัวล่างแล้วก็สูตร3ตัวบนสรุป ยังสรุปอยู่นะครับยังคงเอามาสรุปอยู่นะครับก็ จะ ลองดูอีกสักงวดหนึ่งนะครับ ถ้ากลับมาเดินดี นะครับถ้ากลับมาเดินดีเหมือนเดิมนะครับก็จะ คำนวณกันต่อไปถ้ายังสะดุดอยู่นะครับก็คงจะต้องหยุดเอาไว้ก่อนนะครับ ก็หาสูตรอื่นนะครับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อนๆและสมาชิกนะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตก่อนที่จะไป คำนวณเลขต้องห้าม2ตัวบนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนและสมาชิก บอกเกี่ยวกับเรื่องสูตร2ตัวล่างก่อนนะครับที่สรุปไปนะครับ ก่อนนะครับ ที่สรุปไปนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่สรุปนะครับ ตั้งแต่70นะครับที่ว่า มันเข้านะครับ ที่ได้ทำไปนะครับก็น่าเสียดายมันไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว แต่ ที่ได้ทำตัวอย่างให้เพื่อนและสมาชิกดูนะครับมันก็เป็นไปตามสูตรนะครับ มันเป็นไปตามสูตรคือ ทุกสูตรจะต้องมีเลขมานะครับอย่างเงี้ย70มาทั้ง4สูตรนะครับมันเข้านะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับมันก็เข้ามาตลอดนะครับ งวดนี้ทั้ง4สูตรมันก็มานะครับ เสียดายมันไม่เข้านะครับงวดต่อไปผมยัง คงเอาสูตรนี้มาสรุปอยู่นะครับลองดูอีกสักงวดหนึ่ง โอ้มันมีเลข1มานะครับแต่2มันมาชนกันตรงนี้นะครับไม่ใช่1ก็น่าเสียดายนะครับ แต่ผมก็ได้ทำสรุปเอาไว้แล้วนะครับสำหรับ2ตัวล่างนะครับ แต่ผมจะ ลง คลิปอื่นๆก่อนนะครับลงให้หมดก่อนแล้วผมถึงจะสรุป2ตัวล่างให้นะครับแล้วก็สรุป3ตัวบนนะครับผมก็ทำไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็จะทยอยลงให้เร็วที่สุดนะครับ มาดูสรุป3ตัวบนนะครับ3ตัวบนสูตรใหม่ นะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ ก็เข้าทั้ง2ทั้ง4นะครับเข้าทั้ง2และ4นะครับ เข้าทั้ง2และ4แต่ นะครับเข้าทั้ง2และ4ก็ตามที่ผมได้อธิบายไป นะครับสำหรับสูตรที่ว่าสรุป3ตัวบนสูตรใหม่นะครับ ปกติแล้ว นะครับมันจะต้องมาครบแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึงนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับมันจะต้องมาตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับมันจะมาตัวเดียวนะครับกฎข้อบังคับมันต้องมาตัวเดียวแล้วก็ต้องมาครบทุกสูตรเห็นไหมครับมันก็ได้303เนี่ยแล้วมันก็ได้แค่4ชุดนะครับเห็นไหมครับมันจะได้แค่4ชุด มันก็ทำมาตามตัวอย่างมาเรื่อยๆนะครับมันก็เป็นไปตามนี้นะครับมันก็โอเคนะครับ เห็นไหมครับ คือมาครบ4สูตรแล้ว2ตัวมา1ตัวจะมา2ตัวไม่ได้นะครับ ก็ตามที่ได้อธิบายไปนะครับ เมื่อคลิปสรุป3ตัวบนสูตรใหม่นะครับ งวดนี้ตัวมันมาไม่ครบอย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ จะลองนอกกรอบดูนะครับมันก็นอกกรอบไม่ไหวนะครับมันไม่ยอมให้นอกกรอบนะครับ สรุปออกมามันก็ สะดุดมันผิดไปนะครับ งวดหน้า จะเอาสูตรนี้ ทำต่อนะครับ ถ้ามัน มาเดินดีก็คำนวณต่อไปถ้ามันผิดก็ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ งวดหน้านี้ได้3ชุดนะครับ ได้3ชุด นะครับผมสรุปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันพฤหัสบดีที่1 เมษายนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะรีบๆลงให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับ และเป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับสูตรสรุป3ตัวบนสูตรเก่าดั้งเดิมนะครับ ที่ผมได้ทำตามตัวอย่างให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูไปนะครับมันก็ ผิด นะครับ ผิดสะดุดไปนะครับ จากสูตรที่ว่า เป็นสูตรที่ดีเด่นยอดเยี่ยมข้ามปีก็ผิดไปซะแล้วนะครับ สูตร E นะครับ ผิดไม่เข้านะครับ ก็มีสูตร L ที่เข้านะครับ และยังไม่สะดุดนะครับ ก็ยังเดินดีอยู่ก็มี สูตร L สูตรเดียวนะครับ มีสูตร L สูตรเดียวที่ยังดีอยู่นะครับ นอกนั้นก็ ผิดหมดแล้วนะครับ แต่งวดที่จะถึงนี้นะครับ งวดที่จะถึงวันพฤหัสบดีนะครับที่ 1 เมษายนนะครับ ผมจะเอาสูตรเก่า นะครับ คำนวณอีกสักงวดหนึ่งนะครับ ถ้ามันกลับมาเดินดีก็ทำต่อไป ถ้ามันยังสะดุดอยู่ก็ต้องหยุด นะครับ หาสูตรอื่นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับที่ผมจะ อธิบายนะครับที่ว่ามันผิดพลาด นะครับ เดี๋ยวบอกต่ออีกนิดนึงนะครับ ผมก็ได้ไปลองคิดคำนวณนะครับ คิดคำนวณดูว่า ปกติแล้วเราจะคำนวณ แค่3สูตรนะครับ สูตร E สูตร K สูตร L นะครับ จะคำนวณแค่3สูตร แต่งวดนี้ผมจะเอาสูตร H มาคำนวณด้วยนะครับ เพราะว่าผมลองเอาไปทำย้อนหลังดูทั้งหมดแล้วนะครับ เอาสูตร H มาร่วมด้วยนะครับ มันจะดี กว่าที่ใช้3สูตรนะครับ เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ ว่าผมจะสรุปแบบไหนนะครับ และอย่างวันนี้ตัวเลขมันก็แตกต่างกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเอามาร่วมในการ ที่จะสรุป นะครับ สรุปแล้วก็คือ 3 ตัวบนสูตรใหม่ สูตรเก่า แล้วก็2ตัวล่างนะครับ ผมยังใช้สูตรเดิมทั้งหมดในการที่จะสรุปในงวดที่จะถึงนี้นะครับ ในวันที่ 1 เมษายน นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆและสมาชิกไว้เลย ผมจะดูอีกสักงวดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆสมาชิก คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ มาดูเลขต้องห้าม2ตัวบนนะครับ เลขต้องห้าม2ตัวบน อย่างที่ได้ พูดไปทุกคลิปนะครับสำหรับเลขต้องห้ามนะครับ ปีหนึ่งนะครับก็จะมีผิด1งวด2งวด นะครับ ประมาณ2งวดนะครับ อย่างปี63นี่2งวดเห็นไหมครับ1งวด2งวด ผิดไป2งวดนะครับ ปีหนึ่งก็ประมาณงวด2งวดนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่27นะครับ มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับสำหรับ2ตัวบนนะครับก็4 2 2นะครับ4 2 2ก็คือ22นะครับ เลขที่จับคู่กันจะต้องไม่มา2ตัวบนนะครับก็2 3 2 7นะครับ2 3 3 2 2 7 7 2 2 8 8 2นะครับแล้วก็3 7 7 3นะครับ3 8 8 3 7 8 8 7นะครับมันก็ไม่มาจริงๆนะครับมันก็ ไปได้เลข22นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อนะครับ ในวันพฤหัสบดีที่1เมษายนนะครับ22นะครับ2ลบด้วย1นะครับ2ลบด้วย1ก็เหลือ1นะครับ2ลบด้วย1ก็เหลือ1นะครับก็จะได้1 2 1 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกมีเลขเด่นเลข1หรือว่าเลข2นะครับ1 1 1ไม่ได้2 2ก็ไม่ได้นะครับ1 2 2 1ก็ไม่ได้นะครับ เข้าใจตามนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามรีบลงคลิปนะครับแล้วก็ จะรีบสรุปให้ไวหน่อยนะครับสำหรับงวดที่จะถึงนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกจะได้มีเวลาดูนะครับ ยังไงงวดหน้านะครับงวดที่จะถึงวันพฤหัสบดีที่1เมษายนนะครับ ผมก็ หวังและคาดหวังเอาไว้นะครับว่าอยากให้สูตร3ตัวบนทั้ง2สูตรนะครับแล้วก็ สูตร2ตัวล่างเข้านะครับเพราะผมคิดว่าผมยังมั่นใจอยู่นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับไม่มีใครรู้อนาคตได้นะครับ ตัวเลขที่สรุปออกมาก็ ทำไปตามสถิตินะครับทำไปตามสูตรผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับเพื่อนๆและสมาชิกนะครับ โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ